สวัสดีครับ ก็มาพบกับกระผมอีกแล้วเช่นเดิมและเช่นเคยทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญอีกเช่นเดิมนะครับ ในคลิปนี้เป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทแบบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ในคลิปนี้ผมให้ราคาแพง เหรียญละ ห้าพัน บาทสูงสุดนะครับ ทุกปีพศนะครับผมรับซื้อนะครับ แต่ต้องเป็นแบบพระเศียรตรงนะครับ ในคลิปนี้ผมมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรตรงนะครับ แบบพระเศียรตรง จะมีราคานะครับ ถ้าถ้าหมุนเวียนนะครับ ไม่ว่าชนิดกี่บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบ ปกติแล้วก็จะเป็นแบบพระเศียรกลับนะครับ แบบพระเศียรกลับนั้น ดูไม่ยากนะครับ แบบที่ยังไม่มีราคานะครับ ถ้าผลิตเยอะนะครับ หันทางด้านก้อยขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนเหรียญมาแบบนี้นะครับ ถ้าทางด้านพระเศียรหันลงนะครับ นั่นแหละครับเป็นแบบพระเศียรกลับนะครับ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ผมต้องรับซื้อแบบพระเศียรตรงนะครับ เห็นไหมครับ สาธิตหันทางด้านหน้าขึ้นก่อนก็ได้นะครับ หมุนมาแบบนี้ ถ้าทางนั้นก้อยหันลงแบบนี้เป็นแบบพระเศียรกลับนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ปีผลิตเยอะไม่มีราคานะครับ ผมรับซื้อทุกปีพศนะครับ แบบพระเศียรตรงนะครับ เมื่อกี้สาธิตแบบพระเศียรกลับไปแล้วนะครับ แบบพระเศียรตรงก็เหมือนกันนะครับ หยิบเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับ หันขึ้นตรงๆนะครับ แล้วก็ ใช้นิ้วหมุนเหรียญนะครับ มาแบบนี้นะครับ ทางนั้นก็ต้องหันขึ้นนะครับ ไม่ใช่หันลงแบบนี้นะครับ ถ้าลงแบบนี้แบบพระเศียรกลับนะครับ ผมไม่รับซื้อนะครับ ผมไม่มีเหรียญจริงจะมาสาธิตนะครับ ก็เลยเอาเหรียญแบบพระเศียรกลับ อธิบายคงจะเข้าใจนะครับ รับปีพศนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ถ้าเป็นปีพศที่ผลิตเยอะผมให้หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แบบเหรียญที่ผมนำมาสาธิตนะครับ ก็ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ใครมีก็ติดต่อมานะครับ ช่องทางการติดต่อผมใส่ไว้ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เหรียญที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้เป็นแบบพระเศียรตรงนะครับ วิธีดูจับเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใช้นิ้วหันเหรียญนะครับ พอหันมาแล้วนะครับ ทางด้านก้อยต้องหันขึ้นนะครับ ถ้าลงแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องหันขึ้นนะครับ พูดแบบเข้าใจง่ายก็คือ ทางด้านพระเศียรกับทางด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกันนะครับ นั่นคือแบบพระเศียรตรงนะครับ มีราคานะครับ ผมรับซื้อนะครับ หากใครมีก็ติดต่อมานะครับ ก็ ถ้าเป็นปีพศที่ผลิตเยอะ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ก็หากว่ามีนะครับ ก็ลองหมุนดูนะครับ เผื่อจะเจอเหรียญแบบพระเศียรตรงนะครับ